โรงเรียนบ้านคาบได้ดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยที่ดี ให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงานกำหนดไว้ ภายใต้การนำของนายสุริยันสุยคง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคาบ พร้อมด้วยคณะทำงานร่วมมือกันดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยที่ดี และสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีในสถานศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการให้มีการจัดป้ายนิเทศ และนิทรรศการ เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งการช่างไทย รวมทั้งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยจัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ รวมทั้งพระบรมราโชวาท และพระราชดำริต่างๆ นอกจากนั้นยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยเฉพาะในข้อที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย และสุขภาพอนามัย เช่น การเคารพกฎหมาย การมีระเบียบวินัย ซึ่งได้ดำเนินการทั้งในกิจกรรมประจำวัน กิจกรรมหน้าเสาธง การจัดป้ายนิเทศ และการจัดเสียงตามสายในโอกาสต่างๆ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี โรงเรียนบ้านคาบ มีนโยบายที่ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ได้แต่งตั้งคณะครูและบุคลากร เป็นคณะกรรมการการดำเนินการ ดูแลรับผิดชอบในด้านนี้เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีแผนการปฏิบัติการประจำปี ซึ่งระบุโครงการและกิจกรรมที่ได้รับอนุมัติงบประมาณ สำหรับการดำเนินการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ให้มีประสิทธิภาพ คณะทำงานได้ร่วมกันกำหนดกระบวนการรักษาความปลอดภัย มาตรการการป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคมอย่างครอบคลุมทุกด้าน ซึ่งได้รวบรวมและตีพิมพ์เป็นคู่มือว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษา อีกทั้งยังติดประกาศตามจุดต่างๆในโรงเรียน เพื่อให้บุคลากรทุกคนรับทราบและปฏิบัติโดยทั่วกัน หลังจากได้ดำเนินการวางแผนอย่างรัดกุมแล้ว จึงได้ลงมือดำเนินการอย่างเป็นระบบตามเกณฑ์สถานศึกษาปลอดภัยดังนี้ มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัย สภาพแวดล้อมในการทำงาน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากร มีการจัดกิจกรรมเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรม Big Cleaning Day และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ คณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งดำเนินการดูแล สำรวจ ตรวจสอบ สอดส่องดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา และรายงานผลต่อผู้บริหาร พร้อมทั้งนำคนไปปรับปรุงพัฒนา ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ หรือเซฟการ์ด ในทุกจุดอันตรายอย่างต่อเนื่อง บำรุงรักษาตรวจสอบสภาพให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีระบบป้องกันอันตรายจากระบบไฟฟ้ารั่ว และมีการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา โดยมีการตรวจสอบ ซ่อมบำรุงให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการวางแผนและป้องกันระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา และลงมือดำเนินการโดยจัดอบรมดับเพลิงขั้นต้น ฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี มีห้องพยาบาลและมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครบครัน มีมาตรการป้องกันโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับนักเรียน ครู และบุคลากร เช่น การใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดทำความสะอาดประตู โต๊ะ เก้าอี้ และการฉีดพ่นควันกำจัดยุงลาย จัดทำป้ายนิเทศและแผ่นพับให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาด และความเจ็บป่วยตามฤดูกาล พร้อมทั้งประสานงานกับหน่วยงานภายนอก เพื่อขอความร่วมมือในการป้องกันโรค เช่น การตรวจสุขภาพป้องกันโรคให้แก่บุคลากร และนักเรียน มีการจัดอ่างล้างมือ และแยกห้องสุขาชายหญิง ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์พระราชบัญญัติควบคุมอาหาร มีน้ำดื่มสะอาด และที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะไว้บริการอย่างเพียงพอต่อบุคลากร ซึ่งเป็นไปตามของกฎกระทรวง มีที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสม ถูกสุขลักษณะและเพียงพอต่อบุคลากร มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัย มีการจัดเก็บและแสดงข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ และสถิติการเจ็บป่วยของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ แล้วนำไปวางแผนป้องกันอุบัติเหตุอย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม และกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นประจำ มีหนังสือ ตำรา และมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สำหรับให้บุคลากรได้ค้นคว้า เรียนรู้อย่างเพียงพอ และเป็นปัจจุบัน อีกทั้งยังจัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านวินัยจราจรแก่นักเรียน ครู และบุคลากร โดยวิทยากรจากสถานีตำรวจเทนมี มีการจัดตั้งกิจกรรมชุมนุม เพื่อสร้างวินัย และวัฒนธรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคาบ จึงมุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่กระบวนการวางแผน สู่การลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง เป็นระบบครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ ด้วยความร่วมมือจากบุคลากรทุกภาคส่วน ทำให้มั่นใจได้ว่า นักเรียน บุคลากร ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้มาใช้บริการภายในโรงเรียนบ้านคาบ จะได้รับประกันในด้านความปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดีอย่างแน่นอน การดำเนินงานทั้งหมดนี้ ภายใต้การนำของนายสุริยันสุยคง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคาบ และพร้อมด้วยคณะทำงาน เป็นไปเพื่อขับเคลื่อนระเบียบวาระแห่งชาติ แรงงานปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี ให้บรรลุผลสำเร็จต่อไป สวัสดีค่ะ